สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับพี่สาวคนสวยนะคะ พี่สาวคนสวยที่เป็นต้นไม้อยู่ที่หน้าคาเฟ่ร้าน B Story Garden ที่กรุงเทพนะคะ ของคุณพี่เอกชัยนะคะ และซึ่งตอนนี้พี่สาวคนสวยนี้คือดังมากๆเลยนะคะกำลังดังในโลกโซเชียลเพราะว่าพี่สาวเขาใจดีมากๆค่ะ แล้วเขาให้โชคให้ลาภกับผู้คนที่หลั่งไหลกันไปขอโชคขอลาภนะคะใครที่ไม่สะดวกก็คือไม่ต้องไปขอถึงที่ก็ได้ค่ะ คือขอจากหน้าจอมือถือนี่แหละค่ะ เวลาที่มีเวลาที่คุณพี่เอกชัยนะคะเขาอยู่ใน TikTok ลองไปติดตามเขาดูนะคะ ไปหาข้อมูลดูนะคะ คุณพี่เอกชัยเขาใจดีมากๆ เขาก็จะไลฟ์สดนะคะ ช่วงวันที่หวยใกล้จะออก ให้พวกเราเข้าไปขอโชคขอลาภกับพี่สาวคนสวย เราก็มองเอาแล้วก็แบบบอกชื่อ เดี๋ยวอ้อมจะบอกอีกทีนะคะ แต่ว่าตอนนี้อ้อมจะบอกก่อนว่าพี่สาวคนสวยเขาให้โชคอ้อมนะคะพี่สาวคนสวยให้โชคอ้อมและสามีของอ้อม คือสามีของอ้อมน่ะเขาถูก อ่าสี่ศูนย์ห้านะคะ เลขท้ายสามตัวเนาะสี่ศูนย์ห้าถูกสามตัวตรง ซึ่งสามตัวตรงก็จะมีสามตัวตรงสามตัวโต๊ดแล้วก็มีสองตัวด้วยนะคะ ก็คือถูกนะคะ แล้วก็มีลอตเตอรี่อีกสามใบ เพื่อนๆลองไปดูได้เลยนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะ อ้อมก็เพิ่งลงไปนะคะ มีลอตเตอรี่อีกสามใบ มีหลักฐานนะคะ ไม่ได้ติ้งอ่าไม่ได้ไม่ได้โม้นะคะ ไม่ได้โม้ อ้อมก็เลยอยากจะมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพี่สาว ความใจดีของพี่สาวนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมีโชค อยากมีลาภใครที่กำลังลำบากหางานอยู่นู่นนี่นั่น ขอพี่สาวได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวอ้อมจะให้ดูก่อนนะว่าตอนนี้อ้อมซื้อของมาเพื่อที่จะส่งของไปให้ไปแก้บนให้พี่สาวนะคะ ที่อ้อมบนไว้นะคะ นี่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าของที่อ้อมซื้อมาถวายให้กับพี่สาวคนสวยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะส่งพัสดุไปให้คุณพี่เอกชัยที่กรุงเทพนะคะ ที่ร้านที่พี่สาวเขาอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นสร้อยมุกนะคะ นี่สร้อยมุก แล้วก็จะเป็นต่างหู เป็นต่างหูมุกนะคะ ต่างหูมุก นี่ แล้วก็จะมีที่ทาตานะคะ พี่สาวชอบแบบ เขาชอบแบบ อ่า พี่สาวชอบแบบสวยๆงามๆเนาะ เป็นของสวยงาม อ้อมก็เลยเน้นแบบพวกออก อ่า มีกากเพชรหน่อยอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าพี่เอกชัย พี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาไม่ให้แต่งหน้าให้พี่สาวนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าของพวกนี้เราถวายไปก็เดี๋ยวพี่คุณพี่เอกชัยเขาก็จะเอาไปบริจาคอีกทีนึงนะคะ ตามก็จะมีคนเอาไปใช้งานได้อีกนะคะ คือเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ตลับ เอ่อ ที่ปัดแก้มนะคะ อืม ฟรุ้งฟริ้ง สวยงาม ข้างล่างก็จะมี เอ่อ แปรงให้นะคะ แปรงปัดแก้มให้นะคะ อืม สวย สีสวย อ้อมชอบสีนี้ด้วย แต่ว่าอันนี้คือยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวมีอีกนะคะ พอดีสามีอ้อมว่าเดี๋ยวกำลังดูของให้เพิ่มนะคะ ดูของให้พี่สาวเพิ่มอีกนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าสามีอ้อมเขาจะซื้ออะไรให้พี่สาวอีกนะคะ ก็จะมีเพิ่มอีกค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมีโชค อยากจะมีลาภนะคะ ก็ลองไปขอพี่สาวเขาดูนะคะ ไปตามขอได้ที่ช่องใน ติ๊กต็อก ของคุณพี่เอกชัยเขานะคะ แล้วก็เวลาขอก็บอกชื่อนามสกุล แล้วก็พูดไปว่าอยากได้อะไร แล้วก็จะเอาอะไรมาแก้บนให้พี่สาวประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วคือพี่สาวนี่คือขอได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องหวยนะเพื่อนๆเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพเอ่ย เรื่องการงานเอ่ย เรื่องความรักเอ่ย ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ อ้อมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีโชคมีลาภกันทุกคนนะ งวดหน้าให้ปังปังปัง ร่ำรวยร่ำรวยได้รับเงินแสนเงินล้านกันทุกคนนะคะ